บทที่ 99 ลมหยุดฝนซา โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี จากนั้นเมื่อเด็กสี่คนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทยอยกันเดินออกมา พวกเขาไม่เพียงอาบน้ำแม้แต่เสื้อก็ซักเรียบร้อย แล้วก็ใส่ทั้งเสื้อเปียกๆอย่างนั้นออกมาด้วย ชินสือโอรีบให้พวกเขาเข้าห้องน้ำไปถอดเสื้อออก แล้วโยนลงเครื่องซักผ้าซักและปั่นแห้ง จากนั้นก็ใช้เครื่องอบผ้าอบให้แห้ง ค่อยให้พวกเขาใส่ ดูสิผมนี่ดูแลเด็กไม่เป็นจริงๆ ชินสือโอพูดอย่างจนปัญญา เมื่อสวมเสื้อที่สะอาดแล้วพวกเด็กๆก็เดินเข้ามานั่งลงบนพื้นอย่างมีระเบียบ ชินสือโอให้พวกเขานั่งบนโซฟาแต่พวกเขาก็ดึงดันปฏิเสธ ฉันมีเรื่องจะพูดกับพวกเธอ คือแบบนี้ฉันชื่อฉินเป็นเจ้าของฟาร์มปลาแห่งนี้คุณลุงคนนี้คือทนายความของฉันคุณเออบักพวกเธอก็คงเห็นแล้วว่าฟาร์มปลาของฉันใหญ่มากสถานะทางการเงินของฉันก็ถือว่าดี ชินสือโอพูดช้าๆ เด็กชายที่ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่ฟังถึงตรงนี้ก็ดีใจจนหยุดไม่อยู่ ถามว่าคุณจะบอกว่าฟาร์มปลาของคุณพนักงานไม่พอจะให้พวกเรามาทำงานเหรอครับ รับรองว่าไม่เป็นคดีความแน่นอนครับ ชินสือโอโบกปัดมือแล้วพูดว่าไม่ ใบหน้าเด็กสี่คนแสดงออกถึงความผิดหวัง ชินสือโอพูดต่อว่า ฉันอยากให้พวกเธออยู่ต่อแต่ไม่ใช่รับเลี้ยงพวกเธอนะพวกเธออยู่ที่ฟาร์มปลาไม่ต้องออกไปเร่ร่อนอีกฉันจะอุปการะให้พวกเธอได้เรียนหนังสือและโตเป็นผู้ใหญ่เอง ฟังจบปฏิกิริยาของเด็กทั้งสี่คนไม่เหมือนกัน เด็กที่เก็บตัวใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่น่าเชื่อ เด็กหญิงมีความลังเลเด็กที่ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่นั้นดีใจสุดขีด ส่วนเด็กชายผิวสีดำนั้นออกจะตื่นกลัว ดวงตาเลิกกอไลกอไม่หยุดเหมือนกับกำลังมองหาอะไร ชินสือโอพอเดาความคิดของเด็กพวกนี้ออก เด็กผิวสีดำมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีของฟรีอยู่ ตัวเขาทั้งเลี้ยงข้าวทั้งจะขออุปการะพวกเขา อาจจะมีแผนชั่วอะไรอยู่ก็ได้ เด็กหญิงก็คงมีความคิดคล้ายๆกัน แต่คงจะเชื่อว่าทุกคนมีความคิดที่จะทำความดี จึงไม่อยากจะสงสัยในตัวฉินสือโอมากเกินไป เด็กอีกสองคนนั้นคงไม่ต้องพูดไร้เดียงสาขนาดนี้คงไม่ได้คิดอะไรนอกจากดีใจเท่านั้น เออบักยิ้มอย่างใจดีนั่งลงบนพื้นมองไปที่เด็กทุกคน พูดว่า พวกเธอเรียกฉันว่าคุณปู่เออก็ได้ ความจริงคือฉันเองที่อยากรับเลี้ยงพวกเธอ เพราะฉันก็เคยเป็นเด็กกำพร้าอย่างพวกเธอมาก่อน จากนั้นก็ถูกรับเลี้ยงโดยคนดีคนหนึ่ง ถึงมีวันนี้ได้แต่ว่าพวกเธอก็เห็นแล้วว่าอายุฉันไม่เหมาะสมดังนั้นจึงต้องให้ฉินมาคอยช่วยดูแลพวกเธอชั่วคราว ชินสือโอภายนอกยิ้มแต่ในใจกลับถอนหายใจไม่หยุด นี่มันเรื่องอะไรกันตัวเองยังไม่ทันแต่งงานก็ต้องเป็นพ่อคนแล้วเหรอ แต่ว่าก็มีดีอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือเขาเพียงแค่รับผิดชอบดูแลพวกเขา ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในด้านกฎหมาย ไม่อย่างนั้นหากลองคิดในด้านลบ หากวันหนึ่งเขามีลูกของตัวเองขึ้นมา จะแบ่งสมบัติกันอย่างไร ในขณะที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาเขาคิดได้ถึงปัญหาน่ากลัวอีกปัญหาหนึ่ง คุณปู่ของตนนั้นได้ข่าวว่าตอนหนุ่มๆถือได้ว่าเป็นคาสโนวาคนหนึ่ง ทำไมถึงไม่มีลูกหลานเลยสักคน ถึงกับต้องยกทรัพย์สมบัติให้กับเขาเลยเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าราคาขององค์การได้รับพลังโพไซดอนก็คือสูญเสียคุณสมบัติในการให้กำเนิด พอคิดถึงตรงนี้ชินซือโอรู้สึกเย็นวาบไปทันที ลองคิดให้ลึกกว่านี้ไม่ว่าเออบักจะทำอะไรก็จะคิดเผื่อเขาก่อนเสมอ ครั้งนี้ที่เขาออกแรงยุยงเขาถึงขั้นบังคับให้เขารับเลี้ยงเด็กพวกนี้เพราะอะไรกัน ไม่รู้ว่าจะมีตื้นลึกหนาบางอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า คุณทำงานอะไรนะครับ เด็กชายผิวสีดำถามเชิงสอบสวน เออบักหยิบใบอนุญาตว่าความทนายของเขาออกมา ยิ้มบางๆว่า ฉันเป็นทนายความก่อนจะเกษียณเคยทำงานที่สถานทูตและเป็นประธานศาลสูงสุดของศาลทั้งสี่รัฐ เมื่อได้เห็นบัตรประจำตัวทนายความสีน้ำตาล เด็กชายผิวดำกับเด็กผู้หญิงดูโล่งใจไปมาก จากนั้นพวกเขาก็เริ่มถามคำถามสัพเพเหระที่เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ พระเจ้าพวกคุณจะรับเลี้ยงพวกเราจริงเหรอครับ ต่อไปพวกเราสามารถอยู่ที่ฟาร์มปลาได้จริงเหรอครับ พวกเราจะได้กินอิ่มทุกมื้อใช่ไหมครับ กินข้าวผัดที่แสนอร่อยเหมือนเมื่อกี้อีกได้ไหมครับ ต่อไปจะไม่มีคนมารังแกพวกเราแล้วใช่ไหม แบบนี้พวกเราก็ไปโรงเรียนได้แล้วใช่ไหม ชินสือโอสลัดความคิดมากของเขาออกไปชั่วคราว เขาฝืนยิ้มโบกปัดมือแล้วพูดว่า ใช่แล้วต่อไปพวกเธอจะอยู่ที่นี่ทุกคนจะมีห้องเป็นของตัวเองจะได้กินอิ่มทุกมื้อและไม่มีคนมารังแกพวกเธอได้อีก แน่นอนว่าพวกเธอต้องไปโรงเรียนด้วย ตามนี้แหละ ทุกคนจะมีห้องเป็นของตัวเอง พระเจ้านี่คือเรื่องจริงใช่ไหม ห้องของตัวเอง ห้องที่สามารถตกแต่งห้องอย่างไรก็ได้ เด็กผู้หญิงเบิกตาสีฟ้าเขียวโตแล้วถามอย่างดีใจ เด็กอีก3คนก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ชินสือโอไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของเด็กกำพร้าในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ห้องหนึ่งมีเด็กยัดรวมกันถึง 7-10 คน การได้มีที่ส่วนตัวที่เป็นของตัวเองนั้น เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันแค่ไหน ในทุกปีทั้งอเมริกาและแคนาดาต่างก็มีเด็กกำพร้าหนีออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เหตุผลหลักๆก็คือการอยากไปแสวงหาอิสรภาพ ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั้นเด็กพวกนี้ก็เหมือนสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เราได้เห็นในหนังหรือภาพยนตร์ล้วนเป็นเรื่องหลอกลวง คนที่สามารถมอบทั้งความรักความยุติธรรมให้กับงานการกุศลจะมีสักกี่คนเชียว สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและศูนย์ดูแลคนชรา แต่ไหนแต่ไรก็เป็นสถานที่ที่ดำมืดที่สุดในอเมริกาและแคนาดา พูดอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเกินไปยิ่งในเมืองเล็กๆแบบนี้แล้วที่นั่นก็เหมือนเป็นคุกเวอร์ชั่นที่รุนแรงน้อยลงเท่านั้นเอง เมื่อได้เห็นเด็กๆถามนู่นถามนี่ เออบักก็ยิ้มแล้วลุกขึ้นมาเป็นครั้งแรกของวันนี้ที่เขาหัวเราะร่าอย่างนี้ จากนั้นเออบักก็ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลของเด็กทั้ง4คน เด็กชายผิวสีดำชื่อบริส เด็กชายที่ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่ชื่อกอร์ดอน เด็กเก็บตัวชื่อมิเชล เด็กผู้หญิงชื่อเชอร์รี่ ทุกคนล้วนมีแต่ชื่อไม่มีนามสกุล หรือก็คือพวกเขาต่างก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่พวกเขาคือใคร เรื่องต่อจากนี้เออบักได้จัดการให้เสร็จสรรพ เด็กถูกรับเลี้ยงภายใต้การดูแลของเขา กฎหมายแคนาดากำหนดไว้ว่าผู้ชายโสดที่อายุต่ำกว่า 34 ไม่สามารถรับเลี้ยงเด็กได้ ทำให้ชินสือโอไม่มีคุณสมบัติพอ แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งเขาในการดูแล ข้างนอกฝนยังไม่หยุดตกชินสือโอออกไปไม่ได้จึงได้แต่นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ในห้องรับแขก ส่วนเด็กๆนั่งดูทีวีกัน พวกเราไปดูห้องได้ไหมคะ เชอร์รี่ถามด้วยท่าทีตื่นเต้นและคาดหวัง ชินสือโอลูบเบาๆไปที่เส้นผมของเธอแล้วพูดพร้อมหัวเราะว่า ตอนนี้ในห้องยังไม่มีเตียงเลย ดูทีวีไปก่อนแล้วกันนะจากนั้นเราค่อยไปซื้อของในเมืองกัน เมื่อได้ยินว่าจะได้ไปซื้อของพวกเด็กๆก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาอีก เมื่อก่อนคำว่าซื้อของกับพวกเขานั้นเหมือนอยู่กันคนละโลก หูจือและเป้าจือนั่งข้างกันแล้วมองไปที่เด็กสี่คนอย่างสงสัย ฉองอต้ากระพริบตาใบหน้าเต็มไปด้วยความฉงน มันเหมือนเห็นลางร้ายต่อไปคงจะไม่สามารถขู่เด็กสี่คนนี้ได้อีกแล้ว ฝนที่ตกจากลมร้อนนั้นมักจะรีบมารีบไป หลังจากฝนเทลงมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็เริ่มซาลง ชินสือโอถือโอกาสนี้รีบไปซื้อของในเมือง พาเด็กสี่คนไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อเตียงซื้อผ้าห่มกลางวันเพิ่งจะมีฝนตกหนักไปคิดว่าถึงกลางคืนก็อากาศก็คงยังไม่อบอุ่นเท่าไหร่ เขาขับรถคาดิลแลกวันมาใบหน้าเด็กสี่คนเต็มไปด้วยความฉงนและเฝ้ารอ ต่างยืนล้อมอยู่ข้างรถแต่กลับไม่กล้าขึ้นรถ ขึ้นมาสิ ชินสือโอเลื่อนกระจกลงแล้วพูดพร้อมหัวเราะ บอริสพูดอึกอัก เสื้อผ้าของพวกเราสกปรกมาก ชินสือโอพูด มาเถอะไม่เป็นไรนี่คือรถที่พวกเราใช้ทำธุระถ้าสกปรกขึ้นมาพวกเทเอามาทำความสะอาดก็พอนี่ รับรองจะทำให้สะอาดหมดจดเลยครับ เด็กสี่คนพยักหน้าพร้อมกันรัวๆจากนั้นก็ขึ้นรถอย่างระมัดระวัง ขึ้นรถแล้วบอริสที่มีภาพลักษณ์เงียบขรึมมาตลอดนั้นก็โลดโผนขึ้นมาทันที ตาเขาเบิกกว้างและถามไม่หยุด รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ V8 สูบใช่ไหมครับ แรงบิดสูงสุดคือเท่าไหร่ ระบบเกียร์อัตโนมัติมีกี่จังหวะครับ 4 จังหวะหรือ 6 จังหวะครับ รถมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวไหม ผมเห็นมีป้ายอยู่ว้าวยอดมากเลยครับ เห็นว่านี่คือรถที่มีระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนล้อที่ดีที่สุดในโลก หรูสุดๆเลยแถมยังมี DVD และคอมพิวเตอร์ในรถด้วยใช่ไหมครับ ตรงเบาะหลังคือหน้าจอ LCD ด้วยใช่ไหมครับ ภาพชัดมากยอดเยี่ยมไปเลย ว้าวเบาะเป็นแบบ 360 องศาด้วยแล้วก็มีเครื่องนวดในตัวอีกนี่คืออะไร ตู้เย็นมินิเหรอ อย่างกับวังของพระราชาเลย ชินสือโอมองบริสที่มองไปรอบด้านอย่างน่าสนใจ และตอบคำถามของเขาในเวลาเดียวกัน บริสในตอนนี้กลับมาเหมือนกับเด็กคนหนึ่ง ก่อนหน้านี้เขาดูโตเกินตัวโตเกินจนผิดปกติ แต่ว่าบางทีอาจเพราะโลกนี้ที่บีบบังคับให้เขาเป็นคนแบบนั้น เด็กสี่คนที่อายุไม่ถึง10 ขวบสามารถเร่ร่อนมาเรื่อยๆจนถึงเกาะแฟร์เวลนี้ได้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ รอจนบริสไม่ถามอะไรแล้วชินสือโอถามคำถามหนึ่งด้วยความสงสัย ดูเหมือนเธอจะรู้เรื่องเยอะนะ เธออายุเท่าไร ทำไมถึงรู้อะไรเยอะแยะจัง นายคนเล็กใจใหญ่กอร์ดอนแย่งพูดขึ้นมาว่า พวกเราเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงซ่อมรถมาก่อนครับ บริสอยากมีรถเป็นของตัวเองมาตลอด แบบนี้ไม่ว่าเราอยากไปไหนก็ไม่ต้องลำบากเดินแล้วอ้อจริงสินายอยากได้รถอะไรนะ คนนำทางลิงคอล์นเขาเรียกว่าระบบนำทางลิงคอล์นเชอร์รี่เม้มปากยิ้ม รถระบบนำทางลิงคอล์นเป็นรถบ้านที่โด่งดังมาก ถือว่าบริสตาถึงราคาของรถคันนั้นถูกกว่ารถคาดิลแลกวันนิดเดียวเท่านั้น หลังจากโดนกอร์ดอนแฉความลับบริสที่เคร่งขรึมก็อับอายจนโกรธขึ้นมา ตะโกนขึ้นว่ากอร์ดอนไม่ต้องพูดแล้วนายมันไอ้ปากสว่าง กอร์ดอนกำลังจะโต้กลับแต่ชินซือโอทำมือส่งสัญญาณให้หยุด จากนั้นก็พูดกับบริสต่อว่าเธอชอบรถมากขนาดนี้แล้วเธอขับรถเป็นไหม อยากจะมาลองขับดูไหมล่ะ พูดเสร็จเขาเปิดประตูรถออกจากที่นั่งคนขับ เสียงของบริสดีใจจนสั่นพูดว่าไม่ไม่ไม่ผมขับรถไม่เป็นครับยิ่งไปกว่านั้นผมไม่มีใบขับขี่ด้วย มาลองดูหน่อยก็ได้มาสิความจริงฉันเองก็ไม่มีใบขับขี่หรอก ชินสือโอพูดพร้อมหัวเราะเขาไม่มีใบขับขี่ของแคนาดาจริง แต่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ไม่มีคนตรวจอยู่แล้ว อีกอย่างใบขับขี่ของจีนก็สามารถใช้ในแคนาดาได้ประมาณ3 เดือน บริสอยากปฏิเสธแต่ไม่อาจทนแรงดึงดูดจากที่นั่งคนขับได้ เขาแลบลิ้นเลียไปที่ริมฝีปากอวบหนาของเขาแล้วนั่งลง มือที่สั่นสะท้านกำลังจับไปที่ที่นั่งคนขับ หายใจเข้าออกแรงๆดวงตาแดงก่ำพูดด้วยเสียงสะอื้นว่า พระเจ้าฉันได้จับพวงมาลัยแล้วฉันได้จับพวงมาลัยของรถคาดิลแลก บริสต้องได้เป็นนักแข่งรถมืออาชีพในอนาคตแน่นอน ฉันกล้าพนันเลย ชินสือโอพูดพร้อมหัวเราะ เพราะเขามีความรักและความเคารพในตัวรถมาก นี่แหละคือคุณสมบัติที่นักแข่งรถมืออาชีพต้องมี